นี่ครับร่องรอยตะกุยดินครับผม ผมว่าต้องมีตัวจุดนี้ครับผม นี่ครับ ข้างในมันก็ตะกุยครับผมเดี๋ยวผมใส่ใส่ข้างในครับผมตรงนู้นแหละ รอยโลกกแล้วครับผม ลองดักไว้สักหลังครับจุดนี้หมาหรือเปล่าวิ่ง หมามาลอกกับดักแล้วมั้งครับผม จริงๆครับอ้าวเรียบร้อยครับหลังนี้ มีพลาดครับผมนี่ ใส่เบลเลอร์เลยครับผมนู่น โอ้โหนึกว่าไม่มีตัวครับผมนู่น เมื่อกี้นี่หมาวิ่งไป หมามกวนแล้วมั้งครับผมหมาเอากลับไปกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อนครับผมเอ้า สายตึงครับผม นู่น ดึงเชือกไปปิดนี่ดูครับจะมีตัวเปล่า เออ มาลุ้นครับว่าจะมีตัวเปล่า อ๋อมีตัวครับผม แต้มที่สองโอ้โห กำลังติดจันติดลูกเลยครับผม ต้นละสี่ห้าจันครับผม ปีนี้ดกครับผมปีนี้ติดเยอะ ปลูกมาได้ประมาณ สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม พบกับผมโน่ครับผมวันนี้มาคนเดียวครับผม ออก หมายดักหนูครับผม เนื่องจากว่าตอนเย็นมีภารกิจครับผม บริเวณนี้ครับข้างสวนปาล์มนี่ครับผม วันนั้นเข้ามาทำงานมามอง เข้าไปมองดูว่ามีร่องรอยมีขุยอยู่ครับผมเลยว่าจะมาลองลงไว้ ไปครับไปลุ้นดูครับจะมีร่องรอยให้ดักให้ใส่งามๆหรือเปล่า นี่ครับร่องรอยตะกุยดินครับผม ผมว่าต้องมีตัวจุดนี้ครับผม นี่ครับ ข้างในมันก็ตะกุยครับผมเดี๋ยวผมใส่ใส่ข้างในครับผมตรงนู้นแหละ รอยโลกกแล้วครับผม ลองดักไว้สักหลังครับจุดนี้ อาวุธของเราก็จะเป็นกับวงเดือนครับผม เหยื่อก็จะเป็นขี้ใต้ครับผมแล้วก็ข้าวเปลือกครับผม แล้วก็พ่นด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม นี่ครับ ขุยอยู่ตรงนี้ครับผม น่าจะมีตัวครับยังใหม่อยู่เลย ล้อมไว้สองหลังครับผมจุดนี้กับฝั่งนี้ครับผม สองหลังรอยตะกุยนู่น ใหม่ๆเลยครับผม เดี๋ยวต้องกลับไปเอากลับมาอีกเอามาแค่สี่อันนี้ครับผมต้องย้อนกลับไปเอามาอีก มาเพิ่มอีกครับผม ครับผม เมื่อกี้ติดมือไปสี่หลังครับผม ไปปรากฏว่ามีร่องรอยครับผม ก็เลยต้อง ออกมาเอากับดักเพิ่มอีกครับผม ติดไปอีกสักหก เข้าไปจะได้เป็นสิบหลังครับผม ครับบริเวณป่าหญ้าขนตรงนี้ครับผม ผมลงใกล้ๆกันนี่เลยครับ หนึ่งหลัง แล้วก็สองหลังตรงนู้นครับผม สามหลังนี้ครับผมตรงนี้มีรอยกัดหญ้าครับ แล้วก็สี่หลัง ห้าหกหลังตรงนู้นครับตรงปากขุยครับผม ลงไปหกหลังแล้ว แล้วก็ตรงข้างนอกนู้นอีกหลังหนึ่งครับเป็นเจ็ดหลัง ตรงนี้ผมไม่กล้าลุยเข้าไปครับผมป่าลุกจัด ครับผม ผมลงไปสิบสิบหลังครับผมกับวงเดือน เหยื่อขี้ใต้ครับผมแล้วก็ข้าวเปลือก นี่ครับ เข้าไปในป่านี่ครับผมมันมีป่าหญ้าขนอยู่ ไปล้อมไว้ สิบหลังครับผม ลองดูพรุ่งนี้ จะมีตัวมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับผม แต่ก็มีร่องรอยมีขุยมีอะไรน่าจะมีตัวครับผมพรุ่งนี้ ไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม ครับหมายข้างสวนปาล์มครับผม เอ้ยไม่ใช่สวนปาล์มสวนอินทผลัมครับผม ข้างสวนอินทผลัมเนี่ยครับ เข้าไปข้างในป่านี่ครับผมแต่ก่อนเป็นสวนกล้วย แต่ก่อนปลูกไอ้ กล้วยกับมะละกอครับผมตอนนี้เราไม่ได้ปลูกแล้วครับผม มาลุ้นตอนเช้าครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเก็บกู้กับดักแล้วครับผมหลังจากที่เมื่อวานมาลงไว้สิบ สิบหลังนะครับผม มาลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า หลังจากช่วงเย็นมาลงกับดักไว้ครับผม อยากลงมา <coughs> มาลงอย่างรีบๆครับสิบหลัง จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าครับผมมาลุ้นกันครับผม หลังแรก วันนี้มา ลงแถว แถวบ้านครับบ้านข้างๆข้างๆบ้านนี่แหละครับผม บริเวณสวนอินทผลัมครับไม่ใช่สวนปาล์มครับ เสียงอะไรครับผม หมาหรือเปล่าวิ่ง หมามาล่อกับดักแล้วมั้งครับผม จริงๆครับอ้าวเรียบร้อยครับหลังนี้ มีพลาดครับผมนี่ ใส่เบลเลอร์เลยครับผมนู่น โอ้โหนึกว่าไม่มีตัวครับผมนู่น เมื่อกี้นี่หมาวิ่งไป หมามกวนแล้วมั้งครับผมหมาเอากลับไปกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อนครับผม หลังแรกครับผมเจอมันแล้วครับผมตัวใหญ่ครับผม นี่ครับผม โอ้โหสายเบอร์เริ่มเทิมเลยครับผม มาลุ้นหลังที่สองกันครับ หลังที่สอง หลังที่สองใส่ไว้ตรงนี้ครับผม หลังที่สองเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัวเข้าครับผม มีหมาด้วยครับผม หมาเข้ามากวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หมาลุงบ้านข้างๆครับ ปกติมันจะเยอะกว่านี้ครับผม ดูรอยขุยรอยอะไรหมามาตะกุยตลอดครับผม วันนี้มาสายด้วยครับผมรอยหมาตะกุยครับ นะครับลุ้นหลังถัดไปกันเลยอีก แปดหลังครับผม อีกแปดหลังผ่านมาสองหลังได้ หนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งแต้มนะแต้มใหญ่ๆเลยครับผม มาครับมาลุ้นกันครับผม ลุ้นยาวๆเลยครับผมวันนี้ โอ้หลังนี้เหมือนเดิมครับผม อีกหลังครับผมใกล้ๆกันเลยครับผม อ้าวเหมือนเดิมเหมือนกันครับผม เฮ้ยไม่มีตัวในป่าหญ้าขนไม่มีตัวหรือไงครับผม แต่ใส่โล่งๆจะมีตัวแล้วไงใส่โล่งๆได้ตัวไหมครับ ใส่ใหญ่ด้วย ผ่านไปสองหลังแล้วครับป่าหญ้าขน ดูหลังหลังอีกหลังครับผมข้างใน จะมีตัวหรือเปล่าในป่าหญ้าขนเนี่ย อ้าว ตรงไหนครับเนี่ย ผมว่าผมลงตรงนี้เนี่ยว่ะ เอ้า สายตึงครับผม นู่น ดึงเชือกไปปิดนี่ดูครับจะมีตัวเปล่า เออ มาลุ้นครับว่าจะมีตัวเปล่า อ๋อมีตัวครับผม แต้มที่สองโอ้โห คนว่า ผมว่าผมโดนไปแล้วครับเนี่ย ตัวอะไรกินครับเนี่ย ผมว่า ไม่ไอเหลือมก็ ไอหลามนะครับผมเนี่ย ไม่งั้นก็งูสิงงูอะไรครับกินเข้าไปแล้วครับนี่ทั้งตัวเลย กินไม่ได้แล้ว คายทิ้งครับผม น่าจะเป็นไอเหลือมครับน่าจะไอเหลือมเยอะ ลุ้นอีกหลังครับผม เอาหลังนี้กลับลั่นครับผม กลับลั่น โอ้โหลั่นฟาวครับผมไม่มีตัว ลั่นฟาว ไปลุ้นหลังถัดไปเลยครับผมลุ้นยาวๆเลย หลังนี้ว่าไงครับปากรูปากขุยเนี่ย โอ้โหปากรูเหมือนเดิมครับผม ไม่เข้าครับผมนั่น มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ปากรูไม่เข้าครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายท้ายสุดจะมีตัวเพิ่มไหมเนี่ย โอ้เหมือนเดิมครับผม หนูมันอยู่ในโล่งๆนะครับผมไม่อยู่ในป่ารก อย่าเก็บครับผม ไปสรุปผลงานกันครับผม มี สองแต้มนะครับผม แต่จุดนี้ไม่น่าพลาดเลยครับเนี่ย น่าจะมีตัวเลยครับจุดนี้ดูดูขุย รอยตะกุย หรือว่ามีตัวเดียววิ่งไปนู่นแล้วครับผมไปเข้าครับโน้นหลังโน้น ดูจุดที่ ได้หนูนะครับผมนี่ คือจุดนี้ครับผม หมามาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ผมมาทันไม่งั้นเรียบร้อยครับเจอหมาตัวนี้ครับ หมาตัวที่เห่านะครับแล้วก็วิ่งออกไปนู่นนี่ครับ ไม่งั้นเรียบร้อยครับทำมาช้าหน่อยวันนี้ตื่นสายด้วย นี่ครับร่องรอยตะกุยมัน ตัวใหญ่ด้วยครับผม มันมาอยู่โล่งๆเนี่ย ในป่ารกๆผมว่า มันน่าจะ กลัวงูกลัวอะไรครับผม ขนาดหลังที่ หลังที่ผมได้อีกตัวในป่ายะขนนะครับผม น่าจะไอ้เหลือมเขมือบครับผม แต่กลืนไม่ได้ก็เลยต้องขายครับ นี่ครับผมผลงาน เดี๋ยวเอาผลงานให้ดูครับ สองแต้มครับผม แต่อีกแต้มผมคง ไม่ได้เอาไปแล้วล่ะครับผม เนื่องจากว่า ดูครับเละ ผมต้องทิ้งไว้แถวนี้แหละครับผม ได้ไปหนึ่งแต้มครับสวยๆเลยครับผม หนึ่งแต้มหางใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยครับผม ไปครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม ครับหมายสวนอินทผลัมครับข้างนอกนะ เป็นสวนที่ผมมาทำงานประจำครับผม นี่ครับ สวนปาล์มเอ้ยสวนปาล์มสวนอินทผลัมครับผม กำลังติดจันติดลูกเลยครับผม ต้นละสี่ห้าจันครับผม ปีนี้ดกครับผมปีนี้ติดเยอะ ปลูกมาได้ประมาณสัก ปีเข้าปีที่สามครับปีนี้ครับผม นี่ครับผม ฝั่งนู้นก็กำลังให้น้ำครับผม ครับฝั่งนู้นให้น้ำ ดูครับต้นนี้ประมาณหกเจ็ดจันครับผมเนี่ย ติดเยอะ นี่ครับผม เพิ่งผสมพันธุ์ติดครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นฮาซาวีนะครับผม สามสายพันธุ์ครับฮาซาวีกับ บาฮีแล้วก็บาฮีแดงครับหลักๆ แล้วก็มีโคไนซี่ครับเดี๋ยวฝั่งนู้นครับผมฝั่งนู้นฝั่งถนนนู้น แต่หลักๆจะมีบาฮีแดงบาฮีแล้วก็ฮาซาวีครับผมสามสายพันธุ์ แล้วผมก็เข้าไปดักหนูตรงนี้ครับผม ได้มาหนึ่งแต้ม